อมออกเะไรอ่ะวันดีค่ะอยากทราบว่าถ้าสนใจที่จะซื้อสินค้าสักอย่างในร้านอ่ะอะไรที่ทำให้เราคิดว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็คุณภาพที่สุดที่เราอยากจะซื้อสต่กูเตอร์ซีว่าคิวสิบแปดข้าน่ะเป็นคนแบบตัวใหญ่ทรงโช่งเงี้ยคือมันโอเคเลยมันใหญ่ด้วยต่อแบบ มีละร่างกายออกจากที่บ้านุตัวซิวอัพคิวสิบแปดตอบโจทย์ในเรื่องของหนักหให้ความทนทานมากกว่างั้นเราไปลองกันไหมตักให้ลองเลือกหมวกที่คิดว่าเหมาะกับเราในหนึ่งใบอันนี้แล้วกันค่ะออมออกเดินทางคิดว่าเป็นสกูตเตอร์ซิวอัพที่สองค่ะ ไม่ชอบสปูคือร์เลยเดียวรู้สึว่ามันคุ้มเพราะว่าสามารถเอาไปขับขี่บางคืนก็เซ็กซไธรรมดาเลยค่ะเซ็กมันอ่ะมันมีค่าในการลงทุนหนุกขารั้สึกว่ามันสามารถเอาไปใช้กับงทางต่างจังหวัดก็ได้ถ้าจะเป็นของทางแบบที่บ้านก็รู้สึกว่าค่ะเพราะมันเป็นแบบว่าสกูตเตอร์แบบนั่งด้วยบินก็ได้รู้สึกว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนครั้งนี้ที่สุดเลยเออไลน์ต่อไปโอ้โหเป็นไร แล้วมีเรื่องเยอะแล้วก็ขา,ารกระตกด้วยเชีแล้วเอาไปลองดูนไหมมา<ป>ให้เตรียมเลือกหมวกของเจมหนึ่งใบที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่เจมคิดว่านี่แหละตัวเจมสวย <c oughs> อย่างเจ๋งเขาแพงอ่อเปลี่ยนมาบ้างเขาดีแล้วราคาไม่มบบหมดสี่สิบแปดบาทเพียงเงินตื้นมากแล้วก็เสียงเงียบด,ด้วยเจ๋งขอบคุณมากเลยเจม